ดอยหลวงตากกับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ในวันแรกเราเริ่มต้นที่เช้าที่วุ่นวายในวันเสาร์ในจังหวัดตาก โดยเราใช้บริการที่คุ้มป่าตอง โดยนั่งรถกระบะไปที่จุดเริ่มเดิน โดยจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็การเดินทางในครั้งนี้จะใช้เวลาทั้งหมด สอง วัน หนึ่ง คืน โดยระยะทางการเดินอ่ะประมาณ สิบเอ็ด กิโล โดยการเดินอ่ะก็ไม่ยากมาก มือใหม่ก็สามารถมาได้ แต่สภาพอากาศอ่ะค่อนข้างร้อน ถ้าใครมาก็อย่าลืมใส่หมวกมาด้วยนะ อย่าลืมแบบผม และนี่ก็เป็นรูปที่บรรยากาศด้านบน โดยจุดไฮไลท์ของที่ดอยหลวงตากเนี่ยมีค่อนข้างหลายจุด เราจะอธิบายไปทีละจุดเลยละกัน โดยจุดแรกก็คือจุดชมวิวดอยหลวงตาก ซึ่งใครที่มาที่เนี่ยแล้วอ่ะก็ต้องมาชมที่นี่แน่นอน แล้วก็จุดที่สองเนี่ยเป็นจุดต้นสนเดียวดาย ซึ่งอยู่ห่างจากตรงแคมป์ประมาณ สอง กิโล ก็สามารถเดินมาทักทายต้นสนกันได้นะครับ และจุดต่อไปเป็นจุดที่สาม คือม่อนนางพญา ม่อนนางพญาเนี่ยจะอยู่ตรงจุดทางแยกที่เดินไปเต็นท์กับทางม่อนนางพญา ซึ่งตรงเนี้ยถือเป็นจุดที่สูงในอีกด้านหนึ่งของดอยหลวงตาก ซึ่งสามารถชมวิวได้เกือบจะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ถ้าฟ้าเปิดนะ ถ้ามาแล้วก็มารับชมบรรยากาศที่ยอดนี้ได้ ซึ่งจุดที่สี่ก็เป็นจุดรากต้นไทร มันจะเป็นต้นไทรที่ใหญ่มาก แล้วก็มีอุโมงค์อยู่ สามารถให้เราไปถ่ายรูปได้ มันจะอยู่ระหว่างทางระหว่างที่เราเดินขึ้นไปดอยหลวงตากนะครับ แล้วก็อีกสองอย่างที่ผมคิดว่ามันคือจุดไฮไลท์ สำหรับคนที่ไปแล้วก็จะรู้กันว่ามันคืออะไร หลังจากนี้เราก็ตัดมาที่การเดินทางของเราดีกว่า โดยหลังจากที่เราขึ้นรถกระบะมาที่จุดเริ่มเดินแล้วเนี่ย เราเริ่มเดินประมาณแปดโมงครึ่ง แล้วเราไปดูกันว่าที่ดอยหลวงตากเนี่ย สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ที่เราไปนะยอดนูนๆนะ ร้อนๆนะวะที่มีเมฆ
ยอดโน้น ล้นๆนั่นเป็นที่ปักป้ายอยู่ปะ อ๋อ เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ได้ยินเนี่ย ก็เป็นเสียงของพวกพี่ลูกหาบที่แบกของให้เราไป เขาขับมอเตอร์ไซค์กันขึ้นไปประมาณครึ่งทาง สุดยอดเลยทางเขาแบบประมาณเนี้ย
เนี่ยแหละครับ ลูกหาบที่ดอยหลวงตาก
ไปลุยพี่ไปลุย
ถ้าเรามาถึงตรงนี้แปลว่าเราอ่ะเดินมาถึงครึ่งทางแล้ว โดยส่วนใหญ่เขาก็จะพักกันตรงนี้แหละ โดยจะมีร้านค้าน้ำเย็นๆด้วย ใครจะไปคิดว่าจะมีร้านที่มาตั้งอยู่ตรงนี้ได้ เรากำลังเหนื่อยอยู่พอดีเลย
วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่เรามาเดินที่ดอยหลวงตาก ซึ่งอากาศแบบค่อนข้างที่จะร้อนเลย ดูจากบรรยากาศรอบข้าง แดดจ้า สายเปรี้ยง ถือว่าเย็นนี้เราอาจจะเห็นวิวที่ค่อนข้างสวย ถ้าแบบนี้ขึ้นลงสองรอบไหมเนี่ย
โดยทางเดินของที่ดอยหลวงตากเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางเรียบสลับกับทางชัน แต่ตอนหลังๆที่จะถึงแคมป์แล้วอะทางชันจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว โดยบรรยากาศของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียว โดยวันแรกที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยถือว่าเย็นแล้วเพราะว่ามีลมพัดผ่านตลอดเวลา แต่โดยปกติแล้วเนี่ยจะไม่มีลมพัดเลย ซึ่งมันร้อนมาก และช่วงที่เราเดินเนี่ยค่อนข้างแรงด้วย ซึ่งจุดเนี้ยเขาก็เรียกว่าลานต้นสน ซึ่งก่อนที่จะเดินถึงลานเนี่ยเราก็ต้องเดินผ่านทางชันที่ค่อนข้างแบบจะชันมากเลย ซึ่งถ้าเดินขึ้นลานแล้วอ่ะแนะนำให้หันกลับไปข้างหลัง เพราะว่าวิวค่อนข้างสวยเลยทีเดียว โดยหลังจากเดินมาอีกแป๊บนึงเนี่ยเราก็จะเจอทางแยกสองทาง ทางขวาก็คือทางที่เราไปแคมป์ ทางซ้ายก็คือม่อนนางพญานั่นเอง
ว่าไง
จากนั้นเราก็เดินจากแคมป์ไปที่ม่อนนางพญา โดยม่อนนางพญาเนี่ยจริงๆแล้วได้ชื่อนี้มาก็อาจจะเป็นเพราะว่าตรงหินของมันมีหน้าคล้ายนางพญา โดยจุดนี้ก็ถือเป็นจุดชมวิวที่เราชอบมากเลย เพราะว่ามันสามารถมองได้สามร้อยหกสิบองศารอบด้านเลย จนไปถึงดอยหลวงตากเลยทีเดียว รวมทั้งได้เห็นป่ารอบข้างที่ไม่โล่งเตียนโดยตกเย็นเราก็มาชมวิวที่ดอยหลวงตาก และเดินดื่มด่ำธรรมชาติ ส่วนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในมุมสูง และจากนั้นเราก็ไปที่ต้นสนเดียวดายเพื่อชมว่าต้นสนเดียวดายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เช้าในวันที่สองเราตื่นมาเจอกับแสงรำไรของพระอาทิตย์ในยามเช้าตรู่ ซึ่งบรรยากาศยามเช้าของดอยหลวงตากเนี่ยก็ให้ความแตกต่างกับเมื่อตอนเย็นมากเลย โอ้ ทุกคนพอถ่ายรูปไปสักพักหนึ่งเนี่ยหมอกก็เต็มเลย ปิดปกคลุมดอยหลวงตากหมดเลยดูดิ แสงพระอาทิตย์แทบจะไม่เห็นเลย ผ่านแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อครู่เนี่ยฟ้าก็ยังเปิดอยู่ แต่ที่เห็นในรูปเนี่ยหมอกก็เริ่มมาปกคลุมที่ดอยหลวงตาก ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเร็วมาก และจากนั้นเราก็ได้พบบรรยากาศที่เราไม่พบเห็นในเมื่อวานเลย ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆอ่ะ ที่นี่อ่ะมีธรรมชาติที่ค่อนข้างแตกต่างกัน ตั้งแต่ที่เราเดินตอนขึ้นดอย เดินสักพักหนึ่งก็เจอลานสน และเดินมาถึงใกล้แค่แคมป์ก็จะเป็นป่าที่ชื้นขึ้น และยิ่งมาถึงดอยหลวงตากแล้วเนี่ย บรรยากาศด้านบนอ่ะ ก็ชื้นแล้วก็เขียวขจีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ จริงๆแล้วป่าที่ประเทศไทยเนี่ยก็สวยงามมากเลยทีเดียว ถ้าคุณลองเปิดใจและลองก้าวออกมาลองเดินป่าดูสักครั้ง โดยทุกคนเดินป่ากันอย่างมีจิตสำนึก เมื่อเรารักษาเขา เขาก็จะรักษาเราไปถึงลูกหลานเราด้วย และครั้งหน้าผมจะไปที่ไหน โปรดติดตามได้ที่เพจไปเองก็ได้ และผมมีช่อง YouTube แล้วนะครับ ชื่อว่าไปเองก็ได้เหมือนกัน ขอบคุณครับ